เอาเฮ้ยอู๊ด น้ำต้มเสร็จแล้วเว้ยเพื่อน เออ มาดิอู๊ดกินก่อนเพื่อน เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูเข้า free spin อยู่เพื่อนสักครู่ เอาแล้วมึงทำอะไรวะ เออไม่ยอมไปช่วยกูเลยนะมึงฮะ กูจะไปช่วยมึงได้ไงอ่ะ มึงก็รู้อยู่ว่ากูอ่ะวัยรุ่นสร้างตัว สร้างตัวอะไรของมึงไอ้ที่มึงกำลังเล่นอยู่อ่ะมันคือการพนันนะเว้ย มันผิดกฎหมายนะเพื่อนมึงเคยได้ยินคำนี้ปะวะ คิดจะรวยทางลัดอ่ะมันต้องงัดกับกฎหมายเว้ยเออเออเออแล้วแต่มึงละกัน เฉยแม่งกำลังมาเลยเงินหมดซะก่อน ทำไงดีวะ อ๋อโทรหาแอดดีกว่า เฮ้ยไออู๊ดโทรมา ฮัลโหลเออว่าไงอู๊ดเฮ้ยแอด โอนให้กูร้อยดิเพื่อนเออ เน็ตหมดว่ะ อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวกูโอนให้แล้วมึงคืนกูตอนไหนอ่ะเออก็วันนี้แหละประมาณบ่ายสามอ่ะเดี๋ยวเพื่อนกูโอนเงินมาคืน โอเคโอเคเพื่อนโอเคงานโคตรเหนื่อยวันนี้แม่ง สองวันแล้ว ไม่อู๊ดแม่งไม่ยอมมาหากูเลยวะ เงินก็ไม่คืน แถมมาก็ไม่มา เงินแม่งหมดอีกแล้ว เงินก็ยังไม่คืนในแอดเลย จะทำไงดีวะเนี่ย เออลองดูเผื่อมันลืมเว้ย อือเอ้ยเอ้าเอ้ย ใครโทรมาวะเนี่ยโอ้โหไอ้อู๊ดโทรมานำหาอะไรวะเนี่ยร้อยวันพันปีไม่โทรฮัลโหลเออว่าไงอู๊ดหายไปเลยนะมึง ฮัลโหลเออแอด กูมีเรื่องจะรบกวนว่ะเพื่อน เออ ตอนนี้รถกูน้ำมันหมดว่ะเฮ้ยแต่ของเก่ามึงยังไม่ได้คืนกูเลยนะเว้ย เออพรุ่งนี้นะตอนเช้าเลยเดี๋ยวกูได้เงินคืนเมื่อไหร่นะกูโอนรวบยอดให้มึงแล้วกูให้ดอกมึงด้วย นะเพื่อนเออกูไม่ได้ยืมมึงฟรีๆไม่ต้องห่วงหรอกพรุ่งนี้ตอนเช้าเออเออเออโอเคเพื่อน เออโอเค โอ้โหพูดปุ๊บเงินเข้าปั๊บเอาเว้ย รอบนี้กูจัด free spin แน่สาวถ้ำมึงโดนกู กินคนเดียวอีกแล้ว ไอ้อู๊ดนะไอ้อู๊ด โทรไปก็ไม่รับ ทวงเงินก็ไม่ตอบ เราก็ใจดีอุตส่าห์ให้ยืมเห็นว่าเดือดร้อนเน็ตหมดมั่งมันหมดมั่ง เฮ้ย มันไม่น่าทำแบบนี้เลยไม่งั้นมันก็มากินน้ำฟรีๆที่บ้านกูก็ได้ อืม อืมโหแม่งมาดีอย่างนี้กูต้องเพิ่มเบ็ดละ กด speed ด้วยเลยเหมือนเดิมรัวๆสาวถ้ำเหรอเจอกู ขอโทษนะครับน้อง ครับว่าไงครับพี่ ผมจะสอบถามว่าคุณใช่คุณอู๊ดพีจีหรือเปล่า ผมเนี่ยแหละอู๊ดพีจีของแท้แน่นอน พอดีมีหมายออกมาให้มาจับคุณนะครับ ในฐาน เอ่อ ปั่นสล็อตเร็วเกินกว่าเหตุ เฮ้ยคุณตำรวจ คุณจะมาจับผมอย่างนี้ไม่ได้นะ ผมเล่นแค่เบ็ดสองเอง เพราะการพนันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์หรือว่าเล่น เอ่อ ในชีวิตจริงนะครับ มันก็ผิดกฎหมายนะ เอาเป็นว่าวันนี้ทางเราขอจับกุมคุณอู๊ดพีจีนะครับ ในคดี ปั่นสล็อตเร็วเกินกำหนด ผมไม่น่าเลยกู รู้อย่างนี้ ปั่นธรรมดาก็ได้